Step แรกในการก้าวข้ามออกจาก comfort zone มันยากมาก ใครจะไปคิดใช่ไหมคะว่าโอ๊ยเป็นแอร์สวยๆ บินสวยๆ แล้วจะมาขายทุเรียน มันดู contrast กันมากเลย แต่ในขณะเดียวกันจีจี้มองว่าเราไม่ควร limit ตัวเองว่าเราควรจะอยู่ใน box ลูกเรือเท่านั้น เอ้ย เรายังทำอะไรได้อีกหลายๆอย่าง ปัจจุบันนะคะจีจี้เป็นลูกเรือการบินไทยมาครบ 7 ปีแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ย background คือเรียนจบบัญชีธรรมศาสตร์มานะคะ ภาคภาษาอังกฤษที่เรียนจบมาเนี่ยทำงานออฟฟิศแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นเรา ซึ่งประจวบเหมาะกับที่จังหวะนั้นเนี่ยการบินไทยเปิดรับลูกเรือพอดี จีจี้ก็เลยลองไปสมัครดู โดยที่ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ พอสมัครแล้วเราดันได้ เราก็เลยรู้สึกว่า อ่ะทำซะหน่อยก็ไม่ได้มองยาว ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะทำนานนะคะ คิดว่าลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ไป ท่องเที่ยวดู ไปดูโลก ไปเปิดโลกกว้างดูนะคะ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ย กลายเป็นว่าเราหลงรักอาชีพนี้ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ตอนแรกเรามีสเก็ตบินทั้งเดือน นึกออกไหมคะ จากวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม เรารู้แล้วว่าเรา plan ชีวิตเราได้ว่า วันนี้เราจะไปที่ไหน เราลงจากญี่ปุ่น เราจะไปลอนดอน พอเราไปลอนดอนเสร็จ เราจะไปภูเก็ต อย่างเงี้ย คือเรา plan ชีวิตเราได้หมด แต่อันนั้นน่ะเหมือนดึงตกจากฟ้าจริงๆ ก็คือพอโควิดมาปุ๊บ สเก็ตโล่งเลย จากสูงสุดลงมาเลย เหมือนเครื่องบิน land เลยอะค่ะ <laughs> เราก็ถามตัวเองแล้วว่า เอ้ย เราจะทำยังไงดี เพราะว่าเรื่องหลักๆเลยก็คือรายได้เราต้องลดลงแน่นอนถูกไหมคะ มันทำให้พี่จี้ย้อนกลับไปถึง background ที่เราเคยเรียน business มา ว่า เอ๊ะ เราจะขายอะไรดี ถูกไหมคะ ช่วงนั้นบราวนี่กำลังฮอตฮิต ก็มีเพื่อนหลายๆคนเลยที่เขา ผันตัวไปเป็นขายเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือหลายๆคนเลยก็ไปขายคอนโด ขายบ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือไปเป็น AE ด้วยซ้ำ หรือออกไปเลยทำงาน Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย ก็มีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เราอ่ะกลับมามองตัวเองว่า เอ้ย แล้วศักยภาพเราเราทำอะไรได้บ้าง พอดูไปดูมาก็เนี่ยแหละ จนมาเจอทุเรียนเนี่ยแหละค่ะ สวนทุเรียนเนี่ยเป็นสวนของญาติเราอยู่แล้ว ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ของมันขายตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จิ๊กก็เลยได้ไอเดียว่า เออ ก็ดีเหมือนกันน่าสนใจ เพราะว่าก็เป็นของที่บ้านเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเปิดเตาทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ คือด้วยความที่ผลผลิตมันเยอะถูกไหมคะ เขาสามารถตัดสต็อกให้เราได้ ครั้งละ1ตัน 2ตัน ให้เราไป manage เอง ตอนที่โพสต์ลงไป เราก็ใส่แฮชแท็กถูกไหมคะ ใส่แฮชแท็กใน Instagram เราใน Facebook เรา จริงๆแล้วลูกค้าเหล่านี้เขาก็มาตามนี้แหละนะ ลูกค้ากลุ่มแรกเลยที่จีจี้มีก็คือคนรอบตัวทั้งหมด เช่น พี่น้องในการบินไทยนะคะ หรือว่าพี่น้องในธรรมศาสตร์ หรือเพื่อนเตรียมอุดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เห็นจากใน Facebook แล้วก็ Instagram เรา ทุเรียนที่ได้ขายหลักๆเลยที่ปริมาณเยอะที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมเยอะที่สุดก็คือหมอนทอง รองลงมาก็จะเป็นก้านยาว แล้วก็ชะนี ถัดมาอาจจะเป็นสเกลเล็กหน่อย แต่ถ้าเป็นคอทุเรียนจริงๆเขาจะชอบคือพันธุ์ชื่อพวงมณีและนกหยิบล็อตแรก1ตันขายหมดเลย ดีใจมากตกใจมากว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนึกออกไหมคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อน ไม่มีใครรู้เลยว่าเราขายทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ พอ feedback ดีตันแรกขายหมด โอ้โห เราเหมือนมีกำลังใจ ใครจะไปคิดใช่ไหมคะว่าโอ๊ยเป็นแอร์สวยๆ บินสวยๆ แล้วจะมาขายทุเรียน มันดู contrast กันมากเลย แล้วพอมาตันที่2ตันที่3มันมาของมันเองเลย ตั้งแต่แรกเลยนะ จนถึงวันนี้นะ ที่เราคุยกัน โอ้โห เหนื่อยมาก <laughs> ทุเรียนลูกหนึ่งก็ประมาณ 3-4 กิโลนะน้องแอน แล้วถ้าลูกค้าสั่ง 10 ลูกเนี้ย 30-40 โล เราก็ต้องแพ็คเองส่งเอง แต่จริงๆแล้วในความเหนื่อยเนี่ย เจเจว่ามันมีความสุข ตรงที่ว่าตอนแรกเลยเนี่ย แกะทุเรียนไม่เป็นเลย แล้วเอาทำยังไงล่ะ เพราะว่าลูกค้าก็ถามมาว่าเจเจมีแบบแกะเนื้อล้วนขายไหมคะ บางคนเขาแกะไม่เป็นเหมือนกันนะ แต่เราเป็นแม่ค้า แล้วเรามี service mind ที่เราอยากจะดูแลเขาอย่างเงี้ย เอาเลย เปิด YouTube เลย <laughs> เอามาลูกนึงเลย ลองผ่าดูเองเลยนะคะ จากที่เคยแกะทุเรียนไม่เป็นจนทุกวันนี้แกะเป็นแล้วเนี่ย มันทำให้เราพอยิ่งเราทำได้ในสิ่งที่มันยากเนี่ย มันยิ่งมีแรงผลักดัน เรายิ่งมีกำลังใจอยากทำต่อ